Ora Good Cat ลดจัดหนักหลังเข้าร่วมมาตรการอุดหนุน EV ปรับราคาจำหน่ายตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป หลังจากที่มีการเคาะมาตรการส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศออกมานั้น เชื่อว่าหลายคนที่กำลังจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าคงตั้งตารอกันอย่างแน่นอน ว่ารถยนต์ไฟฟ้าแต่ละรุ่นนั้นจะได้ส่วนลดเท่าไหร่ ล่าสุดค่ายยานยนต์จากประเทศจีนอย่าง Great Wall Motor นั้นเดินเกมรุกก่อนใคร ประกาศราคาจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้า Ora Good Cat ใหม่อย่างเป็นทางการแล้ว โดยในรุ่นเทคนั้นปรับลดจาก เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเป็น แปดแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท รุ่นโปรปรับลดจาก หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็น แปดแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท และรุ่นท็อปสุดอย่างรุ่น Ultra ปรับลดจาก หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็น หนึ่งล้านสามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท โดยในทุกรุ่นนั้นปรับลดราคาลง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าร้อย บาท มีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปซึ่งเป็นเงินอุดหนุนจากภาครัฐ หนึ่งจุดห้า แสนบาท และส่วนลดภาษีสรรพสามิตที่ปรับลดลงเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนสำหรับรายละเอียดของรถยนต์ไฟฟ้า Ora Good Cat นั้นคงไม่ต้องพูดถึงกันมาก เพราะแทบทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว เนื่องจากมีการทำตลาดในบ้านเรามาในระยะหนึ่ง และมีการประชาสัมพันธ์มาอย่างต่อเนื่อง โดยตัวรถนั้นเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ถูกออกแบบให้สามารถใช้งานได้ทั้งในเมือง และหากต้องการเดินทางออกนอกเมืองด้วยระยะเดินทางถึง ห้าร้อย กิโลเมตรต่อชาร์จ ก็สามารถทำได้สบายๆ ยกเว้นการขับขึ้นเขาสูง อาจจะต้องอาศัยความชำนาญของผู้ขับขี่เป็นพิเศษ และนอกจาก Ora Good Cat แล้วในช่วงกลางปีนี้ หลายสื่อค่อนข้างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า Ora Black Cat รถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดนั้นจะเข้าทำตลาดอย่างแน่นอน ซึ่งคาดว่าราคาจะไม่เกิน เจ็ดแสน บาทก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่าหลังรับส่วนลดจากมาตรการอุดหนุนยานยนต์ไฟฟ้าเหมือนกับรุ่นพี่อย่าง Ora Good Cat แล้ว ราคาจะลดลงมาอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งหากอยู่ในระดับ หกแสน บาทนั้นก็จัดว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว ซึ่งในส่วนนี้เราจะติดตามอย่างใกล้ชิด และนำข้อมูลมาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหลังมีการอัปเดตเพิ่มเติม